One, two, three, let's go. Bubble, bop, simple, dimple, pop, squish. Wow, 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 wow. Together.
มันยืดออกแล้วก็ขดไปขดมาได้ ฉันจะวาดลายที่หางแมว นั่นทำให้ฉันได้ไอเดียล่ะ ระวังหนอนตัวเล็กมาแล้ว หยุดนะ ฉันกำลังพยายามระบายสีอยู่ มันต้องเป็นการแกล้งที่สนุกมากแน่ โอ๊ย อะไรอะ <laughs> ดูนี่สิ เสียงแปลกดีเนอะ มันเหมือนกล้องโทรทัศน์ด้วย ช่างเหอะ ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ฉันขอกลับไปทำงานศิลปะต่อนะ นี่ เธอคิดว่าไงบ้าง ไม่เห็นจะน่าประทับใจเลย ฉันก็ทำได้นะ ดูนี่ ฉันจะงอมันให้เป็นรูปร่าง แล้วก็เอามาต่อกัน นี่ไง อู้สามเหลี่ยมนี่ออกมาดูดีนะชะดา โอเค งั้นมาลองทำอะไรแบบนี้กันบ้าง เครื่องหมาย infinity perfect นี่แล้วอันนี้ล่ะ ล้อกันเล่นเหรอ นี่มันง่ายกว่าเดิมอีก ฉันแค่ต้องต่อมันแล้วก็ดึงขยาย แล้วก็แค่บิด อู้มันหงิกงอ แต่เห็นไหมฉันทำได้ ก็โอเคนะ เก่งมาก ได้เวลาทำอันยากๆแล้ว เป็นเกลียว โอเค ฉันว่าอันนี้ก็ไม่ยากเหมือนกัน ฉันจะเริ่มด้วยการดึงพวกนี้ให้ยาวขึ้น เรียบร้อย โอเค ได้เวลาทำให้ได้แล้ว ฉันก็แค่บิดมันพร้อมกันเหมือนในภาพ โอ้ฉันขอดูหน่อยนะ โอ้โอเค ได้สิ เอานี่ yes ทีนี้ก็ปิดตา ปิดตาเหรอ ก็ได้แหละ เฮ้ยมันต้องสนุกแน่ๆ เฮ้ย ฉันจะได้วาดรูปสงบสงบสักที อย่าหกนะ เอาจริงดิ กล่องเลโก้บ้านี่ ไม่ยอมให้มาพังคืนดูหนังหรอก ของว่างพร้อมแล้ว เอ้า เมื่อกี้ดูถึงไหนนะ กลับมาดูต่อแล้วจ้า โอ้ยตะคริวกินมือ เดี๋ยวกระป๋อง ตั้งสิ หรือลองใช้สองกระป๋อง จะได้ผลไหม ก็ไม่ได้อยู่ดี ใช้กล่องเอาแล้วกัน ต้องคิดนอกกล่องแล้วล่ะ หรือใช้กล่องไปเลยก็แล้วกัน เอามือถือออกจากเคส แล้วตัดเลโก้ให้ขนาดเท่ากัน จากนั้นเอามาติดด้านบน ทีนี้เอาชิ้นกลมๆมาติดไว้ตรงกลาง เหมือนเป็นที่รองติดไว้เห็นไหม น่ารักจัง นี่ไง คืนดูหนังของฉันกลับมาแล้ว มันต้องแบบนี้สิ หนังตลกกับของว่างเข้ากันได้ดีเวอร์
<sighs> ต้องหาที่เก็บเสื้อผ้าพวกนี้ซะแล้ว ไหนลองเปิดตู้เสื้อผ้าดูซิ เปิดเลย มันแทบจะไม่มีที่เหลือเลยนะ ก็นะ ฉันเดาว่านี่เป็นวิธีเดียวที่จะเก็บเสื้อผ้าของเธอได้ ไม่เอาน่า ปิดสิ เบลล่า เธอควรจะหลบก่อนนะ หล่นแล้ว ดูเจ็บนะนั่น และเสื้อผ้ามากมายก็กำลังไปถล่มใส่เธอ โอเค ฉันต้องหาวิธีเก็บที่เป็นระบบกว่านี้ และตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง สำหรับเคล็ดลับนี้ต้องใช้ไม้แผ่นใหญ่และไดโนเสาร์ของเล่นแบบนี้ ใช้มีดหั่นครึ่งกลางลำตัวของไดโนเสาร์ โอ๊ย ล้อเล่นนะ แยกออกจากกันแล้วเอาครึ่งหลังออกไป ยิงกาวร้อนตามขอบที่ถูกตัดของลำตัวครึ่งหน้าของไดโนเสาร์ ก่อนกาวแห้งติดไดโนเสาร์เข้ากับด้านซ้ายสุดของแผ่นไม้ เอาล่ะ ถึงเวลาเพิ่มเพื่อนให้เจ้าไดโนเสาร์บนแผ่นไม้แล้ว โถโถ น่ารักใช่ไหม แขวนมันไว้ในห้องไหนก็ได้ และใช้เป็นที่แขวนเสื้อผ้า กระเป๋า หรืออะไรก็ได้ที่ต้องการ ดังนั้นต่อไปนี้ เมื่อตู้เสื้อผ้าของเธอไม่มีที่ว่าง ก็ไม่ต้องเครียดอีกต่อไป เพราะตอนนี้เธอมีตัวช่วยแล้ว จากผู้ช่วยไดโนเสาร์เหล่านี้ไง เห็นไหม ง่ายสุดๆไปเลย ตอนนี้ความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์อันตรายก็จะน้อยลงแล้วล่ะ เบลล่า
เรียบร้อย ฉันต้องรีบแล้วถ้าอยากไปให้ทันหนังเริ่มฉาย สบู่นี่กลิ่นหอมมากจริงๆ แต่ก็ลื่นสุดๆด้วย อย่าสิ อยู่นิ่งๆหน่อย มันกระเด็นไปทั่วเลย ฉันวาง แย่แล้ว จะไปไหนนะ
นั่นสบู่ใช่ไหม
นั่นอะไรน่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย มันมาจากห้องน้ำหรอ เธอมีปัญหาอะไรกันแน่เอลลี่ ฉันผิดเอง ขอบใจมาก เดี๋ยวนะ ฉันรู้แล้วว่าจะทำให้ดีขึ้นยังไง ขอบใจนะ เฮ้ย เชื่อฉันสิ ขั้นแรก กดวงกลมทุกวงลงไป พอทำเสร็จเรียบร้อยละลายสบู่ให้กลายเป็นน้ำ คราวนี้เทลงไปบนป๊อปอิท เติมแต่ละช่องให้เต็มทั้งหมด พอผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมง มันก็จะแข็งตัว ตอนนี้ก็มีอะไรให้จับแล้ว เจ๋งไหมล่ะ แมทรับสิ เธอทำอะไรนะ ฉันเพิ่มที่จับให้สบู่นะสิ แบบนี้จะได้ไม่ลื่นหลุดมืออีก ขอลองแตะหน่อย ฉันชอบนะ
โอ้คริสกลับมาแล้ว บาย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ ไม่ใช่เรื่องน่ารู้เลย ก็ได้ดูสิ โอ้ยเสียใจด้วยนะ ไม่เป็นไร คราวหน้าเอาใหม่ โอ้รู้แล้วว่าอะไรทำให้นายดีขึ้น ชาดา ฮะ ไม่อ่ะ ไม่เหมาะกับฉันหรอก อย่างงี่เง่าน่ะ เล่นเลย สนุกนะ ดูสิ เจ๋งใช่ไหมล่ะ โอ้โอเค ก็ดีนะ สนุกดีนี่ ฉันชอบมันแฮะ เธอพูดถูก มันทำให้ฉันดีขึ้น หยุดไม่ได้เลย คริส เฮ้ย ได้ยินไหมคริส ไม่ได้ผลแฮะ ขอผลสอบนั่นหน่อย ไหนดูสิ เพิ่มขีดเข้าไป และตรงนี้ด้วย เขาทำได้ ให้ดูสิ นายได้ A บวกนะ ไม่สนใจเลย มีความสุขจัง ฮะ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ ดูนี่สิ A บวกเหรอ แจ๋วนี่ ทำแบบนั้นทำไมเนี่ย ถ้าอยากได้ก็ขอดีๆก็ได้ ฉันแค่อยากช่วยน่ะ ใช่แล้ว นี่มันสนุกมากเลย ใช่ไหมล่ะ